หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พิมพ์แจกกรรมการเป็นหนึ่งในพิมพ์ที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูง เนื่องจากมีจำนวนน้อย และมีมวลสารที่เข้มข้นกว่าพิมพ์ทั่วไป พุทธลักษณะโดยรวมของพิมพ์แจกกรรมการ จะมีลักษณะคล้ายกับพิมพ์ใหญ่ เอ หรือพิมพ์อื่นๆในรุ่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่มีจุดสังเกตเฉพาะตัวดังนี้ พุทธลักษณะโดยรวม คล้ายกับพิมพ์อื่นๆในรุ่น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์พระเป็นรูปองค์หลวงปู่ทวด นั่งขัดสมาธิเพชรบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย ใบหน้า โดยทั่วไปจะเห็นรายละเอียดใบหน้าไม่ชัดเจนมากนัก แต่ก็พอเห็นเค้าโครงของดวงตา จมูก และปาก จีวร มีลักษณะเป็นริ้ว จีวรพาดเฉียง มือ มักจะเห็นนิ้วมือชัดเจน ฐาน มีฐานบัวคว่ำบัวหงาย ที่คมชัด จุดสังเกตเฉพาะของพิมพ์แจกกรรมการ เนื้อหามวลสารเป็นจุดเด่นที่สุดของพิมพ์แจกกรรมการ โดยทั่วไปจะมีเนื้อหาที่เข้มข้น จัดจ้านกว่าพิมพ์อื่นๆ มวลสารหลักคือ ดินกากยายักษ์จะมีปริมาณมาก ทำให้พระมีสีดำคล้ำไปจนถึงเทาดำ มวลสารสีขาวว่านขาวจะปรากฏน้อยมาก หรืออาจไม่มีเลย แต่เม็ดแร่สีดำเล็กๆละเอียดจะกระจายตัวอย่างชัดเจน และอาจพบมวลสารสีแดงปะปนอยู่ด้วย ความคมชัดของพิมพ์ บางองค์อาจมีความคมชัดของพิมพ์ที่ละเอียดกว่าพิมพ์อื่นๆ เนื่องจากเป็นพิมพ์ที่กดด้วยความประณีตเพื่อมอบให้แก่กรรมการ น้ำหนักมักจะมีน้ำหนักมากกว่าพระหลวงปู่ทวด เนื้อว่านรุ่นอื่นๆเล็กน้อย เนื่องจากมวลสารดินกากยายักษ์ที่เข้มข้น ข้อควรระวัง เนื่องจากหลวงปู่ทวดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พิมพ์แจกกรรมการเป็นพระที่มีมูลค่าสูง จึงมีการทำปลอมเลียนแบบจำนวนมาก การพิจารณาพระแท้ควรศึกษาจากตำหนิพิมพ์ มวลสารความเก่าธรรมชาติ และความแห้งของเนื้อพระอย่างละเอียด รวมถึงปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้และประสบการณ์ สรุป หลวงปู่ทวด ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พิมพ์ แจกกรรมการมีพุทธลักษณะ โดยรวมคล้ายพิมพ์นิยมอื่นๆ แต่โดดเด่นด้วยเนื้อหามวลสารที่เข้มข้นของดินกากยายักษ์ ทำให้พระมีสีดำคล้ำ และมีเม็ดแร่ สีดำเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไป มวลสารสีขาวจะพบน้อยมาก หรือไม่พบเลย เป็นพิมพ์ที่หายาก และเป็นที่ต้องการของนักสะสมอย่างมาก หากต้องการข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตำหนิ แต่ละจุดของพิมพ์แจกกรรมการ ควรศึกษาจากหนังสือพระ หรือเว็บไซต์ ผู้เชี่ยวชาญพระเครื่องโดยตรง ซึ่งมักจะมีภาพประกอบและคำอธิบายที่ละเอียดกว่านี้
ด้านหลังเนี่ย ที่ผมสังเกตที่จากรูปแล้วก็จากหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ จะมีสีขาวอ่าสีเทา นะฮะที่ผิวออกเหลืองๆเห็นไหมฮะ และเขียว เทา เหลืองๆและเขียว เนี่ยครับ จะออกเป็นเขียวๆเป็นเทานี้ครับ นี่ฮะสีจะเป็นลักษณะอย่างนี้ สีนี้สวยนะครับเนี่ยจำเพื่อนจำลักษณะผิวยางว่านอะไรพระองค์นี้เนื้อไม่เปิดครับเดี๋ยวผมจะซูมเนื้อให้ดูอีกทีนะฮะ เพื่อนๆใจเย็นเพราะว่า พระองค์นี้ตอนแรกใครดูก็ว่าไม่ดี แต่ผมชอบพิมพ์ก็เลยเก็บไว้ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่ง นี่ครับเพื่อนๆ ก็เห็นตะเข็บข้างไหม นี่ครับ นี่ฮะหลวงปู่ทวด ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับขอบ เห็นไหมฮะ เนี่ยจะมีขอบพิมพ์นะครับ แล้วมักจะมีขีดตรงนี้ นี่ฮะ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่ครับองค์รวมเดี๋ยวเรามาส่องเนื้อกันครับ อันนี้ด้านก้น ให้เพื่อนๆชมด้านด้านก้นอ่ะ นี่นะครับ เส้นเฉียงตรงนี้ เส้นสองเส้นตรงนี้ พระองค์นี้ ถ้าคนรู้พิมพ์ดูแวบเดียว เข้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมเนื้อกัน เนี่ยรอยเนื้อ รอยครูดพิมพ์ รอยถอดพิมพ์อ่ะ ไหมฮะ สำคัญนะครับ ตามซอกนี้ต้องเนื้อไม่เปิดฮะ เป็นคนละเนื้อกับด้านนอก นี่ไหปลาร้าครับ แขนนี่จะสวยไหมฮะวางเป็นระเบียบ นี่ฮะ เนี่ยมีเป็นเส้นเส้นเส้นแต่นี้กดไม่ติด เนี่ยขีดด้านหู เม็ดในตาเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมาชมด้านก้นกัน นี่ฮะก้น นี่เนื้อด้านหลัง เนี่ยเทาเหลืองเขียว เนี่ยออกเขียวเห็นไหมฮะนี่เม็ดขาว เม็ดขาวเม็ดใหญ่ ผ้าเนื้อไม่เปิดเลยนะครับผ้าองค์นี้สภาพดีมากนี่ฮะ รอยครูดเห็นไหมฮะ จะเป็นเส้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 น มีรอยเหมือนรอยลานนะฮะแต่ไม่ใช่ พระปกตินะฮะไม่ทำนั่นละตรงหู เนี่ยตรงแขนเป็นรอยนะครับแต่ไม่ได้เป็นพระซ่อมพระอะไรนะครับ เนี่ยครับโดยคร่าวๆก็ นี่ฮะเม็ดแรก คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับหลวงพ่อทวดพิมพ์กรรมการ นี่ขอบ รอยนิ้วมือนี้สวยมากครับ นี่ฮะบริเวณเนี้ยเป็นธรรมชาติ นะครับก็กราบสวัสดีแล้วก็ลาคลิปกันเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ